เก็บหญ้ากิน น้ำตาไหลเลย เจ็บตา มอมไปแล้วเหรอ ฮะ อะมอมไปแล้ว ไปนอนลูกไปอิ่มแล้วไปนอนเลย ไป แม่ซื้อมาให้กินใหม่ไป ฝนมาแล้วเนี่ยไป ไปหาร่มอยู่เลย เก็บหญ้ากิน มอม ลงไปนะแล้วล่นนะไปกินหญ้า ไอ้หนูก็ไปแล้วแล้วแม่จะกลับแล้วไป มานอนเฝ้าอะไรล่ะ หมดแล้วโบเบ หมดแล้วลูก มันหมดแล้วลูกไป ไปหมดแล้วเดี๋ยวค่อยกินใหม่ ไป ไหนไอ้ปุยมันไปแล้วนะไอ้ปุยไปแล้ว แดงไม่ยอมหนีเลย แดงไม่ยอมหนีเลย เออ อิ่มแล้วพอแล้วนอนละ อ่าไหนปุยจังเลยเจ็บตา มาแม่ดูมามาแม่ดูตาสิเร็ว มาเร็ว เข้าใกล้ก็ไม่ได้ หนี ปุย ไอ้ด่าง ด่างมานี่ดิ มาเร็ว ด่างมาเร็ว หมดอะไรแต่ยากเลยน้ำตาไหลพรากเลยน่ะ ปวดตา ด่าง แม่แม่ดูสิมาแม่ดูตาสิมา มาแม่ยาใส่อีกทีมา มาแม่ยาใส่ให้ไหม มา แม่ยาใส่ให้ นะ โอ้ลมก็พัด ใส่ไม่ได้ยาลูกยา ยาใส่ให้ด่างมัน ด่างมันเจ็บตา ไม่ใช่ขนมยา แม่ยาใส่ให้ด่าง แม่ยาใส่ให้ด่างช่างอะ ไม่ให้ใส่เลยเนี่ยมันจะหายไหม มา แม่ใส่ยาให้มา อ่ะ แม่ใส่ให้เร็ว มาเร็วยืนเฉยๆ เดี๋ยวแม่จะไปบ้านแล้วเร็ว มาแม่จะไปบ้านแล้วเร็ว เร็ว ไม่ยอมให้ใส่เลย อืมมันจะหายไหมล่ะไม่ให้ใส่ยาเนี่ย มาเร็ว จะกินไหมกินหมูไหม เอาหมูไหม หือเอาหมูเปล่า ไม่ให้ใส่ ไปละไม่ให้ใส่ก็ เดินหนี นะมายาใส่มา มายาใส่เลยจะได้หายมาลูกมา มาเร็ว เนาะแดงเนาะพูดยากเลยด่างอ่ะเนาะ พูดไม่รู้เรื่องเนี่ยไปละ